วันนี้เจ๊นะคะ เจ๊ออน รีวิวสินค้าหน่อย วันนี้นางได้จาก TikTok มา แล้วก็ลองมาประกอบนะคะ ไม่ยอมไปประกอบที่บ้านนะคะ มาประกอบที่ห้องพักครูเวรนะคะ <laughs> แล้วลองดูมีไฟมีไฟ
มาเร็วลองกดดิ
ไฟเหมือนกระสือยังไม่รู้นะคะ ดูนะคะทุกคน
เอาพี่จุ๋มปิดเหรอเมื่อกี้
ได้ไหม ไม่ได้ปิดนะ ปิดเองเหรอ ไฟเหมือนกระสืออะ
ไฟมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ไฟเป็นกระสือหรือเปล่าคะ เลิศ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ราคา 400 กว่าบาททุกคน ดูสิความสูงเท่าแม่นางเลยเนี่ย สูง 165 แล้วมีเนี่ย มีอันเนี้ย มีอันเนี้ย นะคะ มีไฟกระสือหนึ่งอันนะคะ เลิศนะคะลองอีก
มันน่าจะไปเปลี่ยนสีได้ไหมอะ
มีรีโมทด้วย ลองอีกข้างหนึ่งซิได้ไหม พี่ว่าไม่ต้องใส่ไฟอ่ะ ซ
ก็
ื้อไฟต่างหากเขาไหม
โอ้ อ๋อถ้าเราไม่ใส่ไฟอะพี่จุ๋มเอาหน้ามา
ทำไม
ถ้าไม่มีไฟ ถ้ามีไฟมันต่างกันตรงไหนวะเนี่ย
ก็ไม่ได้ต่างนะคะ มีไฟก็ไม่ได้ต่าง หรือว่าจะเป็นตอนกลางคืนไลฟ์สดกลางคืนแบบสุ่มมืดหรือเปล่าคะ ก็โอเคในราคาเท่าไหร่นะ 400 479 บาทอะดูความสูงดูความสูงดูความสูง
479 บาท
สูงเท่านาง อย่าลืมติดตามนะคะทุกคน อะไรนะ ช่องอะไรนะ
Story of Guide
Story of Guide นะคะ เป็นช่องของนางเอง นางจะทำท่องเที่ยว เพื่อนๆที่อยู่ใน TikTok ครูจุ๋มนะคะ ไปติดตามครูอ้อนได้นะ ใครที่อยากไปเที่ยวลาวอะไรอย่างเงี้ย นางก็เป็นไกด์ให้ได้นะคะ ดูลงทุนมาก นะคะ ใครบอกว่าเอามันไปสื่อการสอนนะไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่สื่อการสอน <laughs> เราซื้อมาเพื่อการส่วนตัว บ๊ายบายจ้า